นะคะ มามาเล่มที่หนึ่งก่อนนะดูดุเนาะ อันนี้นะงานสั่งให้ดูเฉยๆนะคะ เป็นดาบในงานสั่งนะคะ ให้ดูงานขายก่อน <coughs> เมื่อกี้จุ่มไลฟ์ไปช่อง JUMMi มีดสวยมีดคมไปแล้วนะคะ อันนี้ก็แบบนี้มีดเนบ JUMMi งานมือไทยทำนะ ด้ามพยุง นะคะ เหล็ก เอส ยู พี เก้า นะคะทำลายใบมีดนะคะ ฟูแท้ง นะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ นะคะ เก้า สอง สาม สาม หก สอง สาม นะบันทึกเบอร์โทรศัพท์นะคะไลน์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ นะคะ ล็อตนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ ราคานี้นะคะจะมาจัดโปรโมชั่นให้แล้วนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบสองจุดแปด นิ้วนะคะ ความกว้าง ความกว้างนะคะจะอยู่ที่ สองจุดห้า นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ หก มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ ห้าจุดห้า นิ้วนะคะ เล่มนี้นะคะ จัดโปรวันที่ ยี่สิบหก มีนานะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ รวมส่งนะ ส่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง หมดล็อตนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เล่มที่สอง เอช พี เก้า นะคะ ชุดนี้นะคะ ทั้ง ทั้ง ทั้งโต๊ะเลย ด้ามไม้พยุง นะคะ ทำลายใบมีดนะคะ เป็นงาน handmade นะคะ ทำเล่มต่อเล่มนะคะ ฟูแท้งหมดนะคะหมดเสียรูเชือกครบนะคะ สิทธิพิเศษนะคะ เฉพาะวันนี้ ถ้าลูกค้าอยากได้เป็นฉลุรังผึ้งนะคะ แจ้งได้นะคะ วันนี้ทำให้ฟรีหนึ่งวัน นะคะ สวยคมทน สวยพร้อมใช้งานนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ สองจุดหก นะคะ สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ หก มิลนะคะ ด้ามยาว ด้ามยาวนะคะ จะอยู่ที่ ห้าจุดสาม นิ้วนะคะ เฉพาะวันนี้ไลฟ์สดวันที่ ยี่สิบหก นะ เซตนี้หมดแล้วก็คือหมดนะคะ ราคานี้นะคะ จัดโปรแล้ว เฉพาะมีดอย่างเดียว หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง นะ ทั่วไทยนะคะ จัดโปรให้แล้วไม่ได้รับปลายทางเนาะ เซตนี้นะคะ เพราะว่าถ้าถ้าปลายทางก็ต้องเพิ่มหนึ่งร้อย นะคะ เล่มที่สามสุดคุ้ม ถ้าใครได้เล่มนี้ไปสุดคุ้มเลยแหละ ราคานี้นะคะ งานละเอียดนะลงเลือดสองเส้นนะคะ ด้ามไม้พยุง ปุ๊บ ปุ๊บ สวย โฟแทง ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ เก้าจุดเก้า นิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดห้า สองจุดห้า อยู่บ่ ลืมอีกแล้ว นะ อืม สองจุดห้า สันหนาหกมิลนะคะด้ามยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ นะ สวย สวยพร้อมใช้งานนะคะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ เฉพาะวันนี้เท่านั้นนะคะวันที่ยี่สิบหก นะคะ รวมส่งนะคะราคานี้รวมส่ง เล่มที่สี่นะคะเล่มที่สี่ นะคะสันหยักนะคะ ฉลุรังผึ้งนะคะด้ามไม้พยุงนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่สิบนิ้วนะคะความกว้างจะอยู่ที่ สองจุดสอง สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่หกมิลนะคะด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้าจุดสอง นิ้วนะคะฉลุรังผึ้ง สุดคุ้มนะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะรวมส่ง จัดโปรวันนี้เท่านั้นนะคะ เล่มที่ห้า มีดพกนะคะเล่มที่ห้ามีดพก ด้ามไม้พยุง ร่องเลือดนะคะทำรูนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นิ้วนะคะความกว้าง สองจุดหนึ่งจุดเจ็ด นะคะสันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ ห้ามิลนะคะด้ามยาว ห้านิ้วนะคะ มา เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะหนึ่งเอ้แปดร้อยเก้าสิบรวมส่ง มาเล่มนี้ ตัวนี้จะเป็นลายเรียบนะคะเรียบด้ามไม้พยุงนะคะ Full Tang ความยาวของใบมีดนะคะจะอยู่ที่ เจ็ดจุดแปด นิ้วนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด สันหนาเล่มนี้นะคะจะอยู่ที่ สี่ มิลนะคะ ด้ามยาว สี่จุดแปด นิ้วนะคะ มา เล่มนี้เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ วันที่ ยี่สิบหก มีนานะคะ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง มาเชเต้น้อยนะคะ เหล็ก เอช ยู พี เก้า ทั้งหมดนะคะ ชุดนี้นะคะ ด้ามไม้พยุงฟูแทงนะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะคะ ความกว้าง หนึ่งจุดเจ็ด สันหนาเล่มนี้นะคะ จะอยู่ที่ ห้า มิลนะคะ ด้ามยาว ห้าจุดหนึ่ง นิ้วนะคะ เล่มนี้เฉพาะมีดนะคะ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่ง เล่มที่แปด นะคะ ด้ามไม้พยุงนะคะ เหล็ก เอช ยู พี เก้า นะคะ Full Tang นะคะ ความยาวของใบมีดนะคะ จะอยู่ที่ หก นิ้วนะคะ ความกว้างนะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า สันหนาเล่มนี้จะอยู่ที่ ห้า มิล นะคะ ด้ามยาวจะอยู่ที่ ห้า เอ้ย สี่จุดห้า นิ้วนะคะ เฉพาะมีดอย่างเดียวนะคะ อยู่ที่ แปดร้อยเก้าสิบ นะคะ รวมส่งนะคะ